แค่อยากเล่า
เสียงปีก ฟุบ ฟุบ ดังสนั่นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ลมแรงพัดจนคบเพลิงสั่นไหว เงาดำมหึมาของกระหังโฉบลงมาเหนือศาลาวัด ดวงตาแดงก่ำจ้องมองทุกคนราวกับสัตว์นักล่า ชาวบ้านกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว
แก้ว ข้ามาแล้ว เอ็งอยู่ไหน
มันมาแล้ว ผีกระหังจริง ๆ ด้วย
ทุกคนอย่าแตกตื่น จงตั้งจิตให้มั่น และสวดมนต์ต่อ
พระอาจารย์และพระลูกวัดเริ่มสวดคาถา เสียงสวดมนต์ดังก้องกังวาน ชาวบ้านนั่งพนมมือ บ้างก็ร้องสวดตาม พลังศรัทธาทำให้เชือกยันต์รอบลานเรืองแสงขึ้น กระหังโฉบลงมาใช้สากที่มันถือเพื่อทำร้ายพระอาจารย์ แต่ทันใดนั้นที่มันใช้สากจะตีพระอาจารย์ ก็มียันต์อักขระขึ้นมาป้องกัน ยันต์อักขระได้เปล่งแสง และทำให้ร่างของกระหังกระเด็นออกไปพร้อมเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด
มึงคิดเหรอว่าคาถาเด็กๆ แค่นี้จะทำอะไรกูได้
ต่อให้เอ็งจะเก่งแค่ไหนก็ไม่สามารถทะลุเข้ามาได้หรอก
กระหังบินวนรอบลานวัด กรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง มันพยายามฝ่าเชือกยันต์เข้ามา แต่ทุกครั้งที่ชนจะเกิดแสงวาบและมันถูกสะท้อนออกไป ชาวบ้านหลายคนเอามือปิดหูด้วยความหวาดกลัว แต่ยังคงนั่งพนมมือร่วมสวดมนต์ เสียงระฆังวัดถูกตีดัง ช่วยเสริมพิธี กระหังโมโหคำรามก้องบนท้องฟ้า ที่หาทางทะลุเข้ามาให้ได้ ขณะที่พระอาจารย์เหลือบสายตาขึ้นมองด้วยความมั่นใจ พร้อมจะสู้ต่อในพิธีครั้งใหญ่ที่จะตามมา